สวัสดีครับ วันนี้กะว่าจะขับ EV ไปซื้อของทางนิดหนึ่งนะครับ หลังจากไม่ได้ขับมาหลายวันแล้วครับ แต่ปรากฏว่าขับมาได้สัก10 กว่ากิโล battery หมดครับ ผมนึกว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าไปดูที่สวิตช์ไฟหรี่ มีการเปิดไฟหรี่ทิ้งเอาไว้ ซึ่งผมเปิดทิ้งไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ ทำให้ขับไม่ถึงที่หมายนะครับ ต้องโทรให้เพื่อนมาช่วยลากครับ นี่ก็กำลังลากกลับกันอยู่ครับ เดี๋ยวพอลากถึงที่แล้วก็จะได้ชาร์จกันเลยครับ ก็ดูภาพ ลากกลับกันไปเรื่อยๆนะครับฝนใกล้จะตกแล้วครับ มามืดมาแล้วครับ ลากไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ถึงจุดหมายเดี๋ยวก็จะได้ชาร์จ battery กันเลยนะครับ มาถึงบ้านเพื่อนฝนตกหนักพอดีครับ ก็ไม่ต้องรีรอฝนตกก็ตก ก็ชาร์จกันทั้งฝนตกอย่างนั้นแหละครับ เพื่อว่าไม่นั้นเดี๋ยวมืดนะครับ ชาร์จก่อน ก่อนจะมืดจะได้กลับบ้านครับ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ต้องลากกลับครับ วันนี้ตอนกลางวันนะครับ ผมขับ EV ไปซื้อของตรงโน้นตรงนี้แล้วก็วิ่งไปทำธุระครับ ก็คาดว่าเดี๋ยวหัวค่ำแล้วค่อยกลับมาชาร์จ ปรากฏว่า ผมวิ่งมาทำธุระนะครับ เหลือที่จะกลับมาถึงที่ชาร์จประมาณสัก 3-4 กิโล battery หมด นะครับ แต่ว่าดีว่าหมดตอนหัวค่ำครับ ประมาณสัก1 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็เลยให้เพื่อนมาช่วยลาก กลับไปชาร์จที่บ้านเขานะครับ แล้วก็ กลับบ้านต่อนะครับ นี่ก็เป็นการคำนวณที่ผิดพลาดว่า เหลืออีกไม่กี่กิโล เดี๋ยวก็กลับไปชาร์จได้แล้ว บังเอิญว่า หมด ที่หมดเพราะว่าเราไม่ได้คำนวณ เรื่อง กลางคืนไฟต้องใช้แสงสว่างครับ เพราะถ้าเป็นกลางวันปกติเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าประมาณ 3-4 กิโลเนี่ยกลับถึงครับ แต่บังเอิญนะครับ เราขับกลางคืนนะครับ ก็ใช้ไฟแสงสว่างใช้นู่น ใช้นี่กันไปนะครับทำให้ระยะทาง ที่เราจะได้ตามที่เราคาดเอาไว้ ไม่ถึงที่หมายครับ ก็เลยต้องลากกันอย่างนี้แหละครับ นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับ เคสนี้ผมขับไปไกลเกินไปนะครับวันนี้ขับไป100 กว่ากิโลเมตรครับ ขากลับก็ชาร์จกลับแล้วนะครับก็คาดว่าจะถึงบ้านแล้วก็เหลือ ประมาณสัก10 กว่ากิโลเมตรก็ถึงบ้านนะครับ แต่บังเอิญว่าตอนขากลับฝนตกหนักครับ ต้องเปิดทั้งไฟแสงสว่างนะครับแล้วก็เปิดทั้งมอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ ทำให้ระยะทางที่เราคาดว่าจะได้กลับถึงบ้านได้นั้นนะ ก็ไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราใช้ไฟมากครับโดยเฉพาะมอเตอร์ปัดน้ำฝนนี่นะครับก็กินไฟไปพอสมควรครับ ทำให้ หมดลงกระทันหันครับ บังเอิญว่าวันนี้นะครับหมดตอนดึกแล้วนะครับประมาณ 4 ทุ่มแล้ว ก็เลยต้องลากเองครับเอารถตัวเองมาลาก ทำให้ทุลักทุเลพอสมควรครับเพราะว่ากลางคืนด้วยนะครับแล้วก็ ลากกันบนเขาด้วยครับ นะครับถนนก็เป็นถนน ไปกลับไปเลนมาเลนนะครับก็ดีว่ารถ ช่วงนี้ไม่มากครับ ถ้ารถมากก็ทำให้การจราจรรถที่มาด้านหลังนะครับก็คงไม่สะดวกต้องตามเรามาช้านะครับ นี่ก็ดีว่าเป็นดึกแล้วนะครับก็ไม่รบกวนคนอื่นเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นการผิดพลาดครับในการ คำนวณที่ไม่ได้คำนวณไม่ได้นึกถึงนะครับมอเตอร์ปัดน้ำฝนไฟแสงสว่างอะไรนะครับ วันนี้ที่ตอนแรกนะครับว่าจะกลับไม่มืดนะครับเราก็คิดว่าฝนคงไม่ตกนะครับบังเอิญว่าไปติดธุระอยู่นะครับ ก็ออกจาก ต้นทางมาก็มืดแล้วครับแล้วบังเอิญก็ฝนตกขับมาก็ช้าๆครับ แต่สุดท้าย Battery ก็หมดก่อนถึงบ้าน10 กว่ากิโลเมตรก็ต้องลากกลับอย่างนี้แหละครับ นี่ครับรถไฟฟ้ามันได้ หลายเรื่องที่มี ให้เราต้องพบต้องเจอครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าที่เราดัดแปลงขึ้นมาเองเนี่ยนะครับความสมบูรณ์ในเรื่องการคำนวณต่างๆเนี่ยมันต้องใช้คนคำนวณเป็นส่วนใหญ่ครับ ถ้าเราจะให้ เครื่องไม้เครื่องมือคำนวณเนี่ยเราก็ต้องลงทุนมากขึ้นนะครับ บังเอิญว่าผมยังไม่ได้มี ตัววัด Battery ดีเดย์อะไรขนาดนั้นครับ ก็เลยต้องมีปัญหาลากกลับบ่อยๆอย่างนี้แหละครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์ครับ แต่ว่าถ้าโดยปกตินะครับที่เราใช้โดยภาวะปกติเลยนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดหรอกครับ น้อยมากครับที่จะเกิดปัญหาเหล่านี้ครับเพราะว่าถ้าเป็นเส้นทางปกติเนี่ยนะครับขับไปตัวอำเภอขับมาเที่ยวชายทะเลไม่มีปัญหาครับ ที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเผลอนะครับกับการ ไปไกลเกินไปนะครับขับมากเกินไปไม่ได้คำนวณอะไรล่วงหน้าไว้เช่นว่า ขับแต่กลางวันนะครับกลางคืนไม่ได้คำนวณเรื่องแสงสว่างเวลาฝนตกไม่ได้คำนวณเรื่องมอเตอร์ปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้แหละครับก็จะมีปัญหาครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์ครับปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะครับรถไฟฟ้านี่ก็เสียอย่างคือเวลา battery หมดนะครับ เราไม่เหมือนรถน้ำมันครับซื้อน้ำมันมาเติมนะครับแล้วก็ขับต่อได้แต่รถไฟฟ้านี่มันต้องชาร์จ Battery ครับทีนี้ถ้าเราจะขอชาร์จเขานะครับตามข้างทางก็ มันก็มีปัญหาครับเพราะว่า ต้องใช้ มิเตอร์นะครับหรือว่าใช้ไอ้ เบรกเกอร์นะครับที่อย่างน้อยก็ต้อง32แอมป์ครับเพราะว่า16เนี่ย ชาร์จได้แป๊บเดียวก็ดีดครับต้องชาร์จถึง32ที่นี่บ้านชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ใช้ มิเตอร์เล็กกันครับผมเคยขอชาร์จแล้วก็ปรากฏว่าชาร์จแล้วก็ดีดกลับไม่ work ครับ สู้ลากกลับมา ชาร์จเองที่บ้านสบายใจกว่าครับ เอาละครับเอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ